สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับรายการนครนนท์นิวส์อีกเช่นเคยค่ะสำหรับสัปดาห์ที่ผ่านมามีข่าวใดที่น่าสนใจบ้าง ไปชมกันเลยค่ะ กองทุนหลักประกันสุขภาพเทศบาลนครนนทบุรีมอบผ้าอ้อมผู้ใหญ่แผ่นรองซับการขับถ่าย ซึ่งเป็นสิทธิประโยชน์ในระบบหลักประกันสุขภาพแห่งชาติ ให้บุคคลที่มีภาวะพึ่งพิง และบุคคลที่มีภาวะปัญหาการกลั้นปัสสาวะหรืออุจจาระไม่ได้นำไปใช้ในการดำรงชีวิตประจำวัน และเป็นการยกระดับการดูแลและส่งเสริมสุขภาพ ในพื้นที่เขตเทศบาลนครนนทบุรีได้อย่างทั่วถึงและเพิ่มมากขึ้น โดยมีนางสาวพิมพันธ์ธนเดชากุล รองนายกเทศมนตรี นางสาวศศิวิมลทองโอลาน ประธานสภาเทศบาล พร้อมด้วยสมาชิกสภาเทศบาล และนายแพทย์จิรศักดิ์ศรีเจริญ ผู้แทนผู้อำนวยการโรงพยาบาลพระนั่งเกล้ารวมมอบผ้าอ้อมผู้ใหญ่ ให้กับกลุ่มเป้าหมายที่อยู่ในชุมชนวัดแคนอก ชุมชนซอยลวดหนาม ชุมชนหลังวัดธินกร และชุมชนทรายทองเมื่อวันที่ 21 มิถุนายน นายอภิวัฒน์เพชรเรือง นายพงษ์ชัยเกาะหมาก รองนายกเทศมนตรี พร้อมด้วยนางสาวมินตราเกาะหมาก สมาชิกสภาเทศบาล และนายสมศักดิ์ลามอ รองนายกเทศมนตรีนครปากเกร็ด ลงพื้นที่เพื่อร่วมกันแก้ไขปัญหา และหาทางป้องกันการระบายน้ำในคลองบางตลาดร่วมกันอย่างยั่งยืน นายอภิวัฒน์เพชรเรือง นายพงษ์ชัยเกาะหมาก รองนายกเทศมนตรี พร้อมด้วยสมาชิกสภาเทศบาลเขต 4 และเจ้าหน้าที่จากสำนักการช่าง เข้าร่วมประชุมเสนอแนวทางการปรับปรุงสวนสาธารณะของชุมชนประชานิเวศ 3 ส่วน 1 ใต้ เพื่อให้ประชาชนในชุมชน ได้มีพื้นที่ออกกำลังกายและพักผ่อนหย่อนใจ และสมาชิกสภาเทศบาลเขต 3 ได้ลงพื้นที่ตรวจการดำเนินการก่อสร้างสถานีสูบน้ำคลองอุตภเปาสถานีสูบน้ำไทยานนท์และหมู่บ้านอมาตย์วิลล่าในการหาแนวทางการป้องกันน้ำท่วมในชุมชน วันที่ 22 มิถุนายน โรงเรียนในสังกัดเทศบาลนครนนทบุรี ได้จัดพิธีไหว้ครูประจำปีการศึกษา 2566 ให้แก่นักเรียนทุกระดับชั้น เพื่อเป็นการแสดงความเคารพ และระลึกถึงพระคุณของครูอาจารย์ผู้ประสิทธิ์ประสาทวิชาความรู้ ให้แก่ลูกศิษย์ได้นำไปประกอบวิชาชีพ สร้างความเจริญรุ่งเรืองให้แก่ตนเองและครอบครัวในอนาคต ตลอดจนเป็นการขอขมาลาโทษ แก่ครูอาจารย์ในสิ่งที่ผิดพลาด ทั้งโดยตั้งใจและไม่ตั้งใจ ซึ่งในปีนี้ทั้งศิษย์ปัจจุบัน และศิษย์เก่าในแต่ละปี ได้มีโอกาสเข้าไปแสดงความเคารพรัก และระลึกถึงพระคุณของบุรพาจารย์ ที่สั่งสอนให้ศิษย์เป็นคนดี ให้แต่ละคนไปถึงฝั่งฝัน เติบโตเป็นผู้ใหญ่ที่ดี มีความเพียรตั้งใจเรียนประสบผลสำเร็จในชีวิต โดยมีคณะผู้บริหาร พร้อมด้วยสมาชิกสภาเทศบาล และหัวหน้าส่วนราชการร่วมกิจกรรม นางสุรพีรุ่งโรจน์รองนายกเทศมนตรี มอบหนังสือสารานุกรม ให้แก่โรงเรียนนครนนท์วิทยา 1-6 พร้อมเข้าเยี่ยมสร้างขวัญกำลังใจให้แก่นักเรียน ที่มาร่วมกิจกรรมสอบแข่งขันตอบปัญหาสารานุกรม ประจำปี 2566 ระดับประถมศึกษาตอนปลาย และระดับชั้นมัธยมศึกษาตอนต้น เพื่อคัดเลือกตัวแทนเข้าแข่งขันในระดับจังหวัด และแข่งขันทักษะทางวิชาการระดับภาคกลางต่อไป วันที่ 22 มิถุนายน ณ ห้องประชุมใหญ่ชั้น 3 อาคาร 1นายประสิทธิพงษ์ดีวาจิน สมาชิกสภาเทศบาล เยี่ยมชมการจัดกิจกรรมของกองสวัสดิการสังคม ตามโครงการฝึกวิชาชีพให้แก่ประชาชนทั่วไป ด้านช่าง หลักสูตร ช่างตัดผมชายเบื้องต้น โดยมีประชาชนผู้สนใจเข้าร่วมโครงการจำนวน 40 คน ระหว่างวันที่ 19 ถึง 23 มิถุนายน 2566 โดยมีดาบตำรวจทวีศักดิ์ชัยเพชร มาเป็นวิทยากรฝึกอบรม ณ อาคารองค์เทิดพระเกียรติ ประชานิเวศ 3สำนักการสาธารณสุขและสิ่งแวดล้อม จัดการอบรมหลักสูตรการปฐมพยาบาลเบื้องต้น และการช่วยชีวิตขั้นพื้นฐานประจำปี 2566 เพื่อให้ผู้เข้าร่วมรับการอบรม มีความรู้ และทักษะการปฐมพยาบาลเบื้องต้น และการช่วยชีวิตขั้นพื้นฐานที่ถูกต้อง และสามารถช่วยเหลือผู้อื่นได้ในภาวะฉุกเฉิน อย่างถูกต้องและปลอดภัย ซึ่งมีบุคลากรของเทศบาลนครนนทบุรี รวมถึงเจ้าหน้าที่ศูนย์บริการสาธารณสุข เข้าร่วมรับการอบรมจำนวน 50 คน โดยมีนางสุรีรัตน์ กนาพันธ์ รองปลัดเทศบาลเป็นประธาน เมื่อวันที่ 23 มิถุนายน ณ ห้องประชุมใหญ่ชั้น 5 สำนักงานเทศบาลนครนนทบุรีอาคาร 2 นางสาวพิมพันธ์ ธนเดชากุล รองนายกเทศมนตรี พร้อมด้วยนางสาวน้ำเพชร ฉัตรปุญญานนท์ ผู้อำนวยการสำนักงานสาธารณสุขและสิ่งแวดล้อม เข้าร่วมพิธีมอบโล่เกียรติคุณ และประกาศนียบัตรด้านอนามัยสิ่งแวดล้อมประจำปี 2566 จากกรมอนามัย กระทรวงสาธารณสุข ที่มอบให้หน่วยงานที่โดดเด่นด้านการพัฒนาคุณภาพระบบบริการอนามัยสิ่งแวดล้อมสำหรับองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น เมื่อวันที่ 23 มิถุนายน ณ โรงแรมอัศวินแกรนด์คอนเวนชั่น ถนนวิภาวดีรังสิต กรุงเทพมหานคร วันที่ 23 มิถุนายน นางสุรพีรุ่งโรจน์ รองนายกเทศมนตรี นางประวีหอยสัง ที่ปรึกษานายกเทศมนตรี พร้อมด้วยหัวหน้าส่วนราชการ เข้าติดตามตรวจสอบผลการประเมินคุณภาพการศึกษาภายใน เพื่อส่งเสริมระบบการประกันคุณภาพการศึกษาอย่างมีคุณภาพ ตามมาตรฐานการศึกษา ณ โรงเรียนนครนนท์วิทยา 4 วัดบางแพรกเหนือ และโรงเรียนกีฬานครนนท์วิทยา 6 นางอริสาขำชัยภูมิ รองปลัดเทศบาล พร้อมด้วยจ่าเอกอนุรักษ์โยธารักษ์ ผู้อำนวยการกองทะเบียนราษฎรและบัตรประจำตัวประชาชน และพนักงานเทศบาล ร่วมพิธีทำบุญตักบาตรถวายพระกุศล งานฉลองพระชนมายุ 8 รอบ สมเด็จพระอริยวงศาคตายาน สมเด็จพระสังฆราช สกลมหาสังฆปรินายก เมื่อวันที่ 26 มิถุนายน ณ วัดบัวขวัญพระอารามหลวง สำนักการสาธารณสุขและสิ่งแวดล้อม จัดการอบรม การป้องกันปัญหาเหตุรำคาญในชุมชน ตามโครงการเฝ้าระวัง และควบคุมปัญหาเหตุเดือดร้อนรำคาญ ตามพระราชบัญญัติการสาธารณสุข พุทธศักราช 2535 ประจำปีงบประมาณพุทธศักราช 2566 สามารถนำความรู้ที่ได้รับไปเผยแพร่ต่อให้แก่ผู้อาศัยในชุมชน อันจะเป็นการส่งผลให้ปัญหาเหตุรำคาญในชุมชนลดลง และเพื่อให้คนในชุมชนมีสุขภาวะที่ดี และสามารถอยู่ร่วมกันในสังคมได้อย่างมีความสุข ซึ่งผู้เข้าร่วมรับการอบรมประกอบด้วย ผู้นำชุมชน และอาสาสมัครสาธารณสุขประจำหมู่บ้านจำนวน 200 คน โดยมีนางสาวพิมพันธ์ธนเดชากุล รองนายกเทศมนตรีเป็นประธาน พร้อมด้วยนายอภิวัฒน์เพชรเรือง นายพงษ์ชัยเกาะหมาก รองนายกเทศมนตรี และหัวหน้าส่วนราชการร่วมกิจกรรม เมื่อวันที่ 26 มิถุนายน ณ ห้องประชุมใหญ่ชั้น 3 สำนักงานเทศบาลนครนนทบุรีอาคาร 1นางสุรพีรุ่งโรจน์รองนายกเทศมนตรี พร้อมด้วยสมาชิกสภาเทศบาลนครนนทบุรีเขต 1ร่วมพิธีถวายกุฏิที่พักสงฆ์3ชั้น ณ วัดพุทธปัญญา นายมาชัยไพศาลธนสมบัติ ปลัดเทศบาล พร้อมด้วยหัวหน้าส่วนราชการ ร่วมพิธีวันต่อต้านยาเสพติดโลก ประจำปี 2566 โดยมีนายสุธีทองแย้ม ผู้ว่าราชการจังหวัดนนทบุรีเป็นประธานในพิธี เมื่อวันที่ 26 มิถุนายน ณ ห้องประชุมใหญ่ชั้น 5 สำนักงานเทศบาลนครนนทบุรีอาคาร 2 จากสถานการณ์ปัญหายาเสพติดของจังหวัดนนทบุรี ยังคงมีปัญหาการแพร่ระบาดอยู่ไม่น้อย ซึ่งในขณะนี้มีนักเรียนนักศึกษา เยาวชน และประชาชน เข้าไปยุ่งเกี่ยวกับยาเสพติดเป็นจำนวนมาก จังหวัดนนทบุรีได้ดำเนินการอย่างต่อเนื่อง ในการที่จะทำให้ประชาชนร่วมบูรณาการการทำงานร่วมกันทุกภาคส่วน พร้อมทั้งดำเนินมาตรการป้องกัน โดยการมุ่งเน้นการรณรงค์เพื่อลดผู้เสพ ผู้ค้า สร้างพื้นที่ปลอดภัยจากยาเสพติด รณรงค์ประชาสัมพันธ์เพื่อสร้างการรับรู้เกี่ยวกับโทษพิษภัยจากยาเสพติด ผ่านทุกช่องทางอย่างหลากหลาย โดยเฉพาะอย่างยิ่งในสถานศึกษาและชุมชน เพื่อสร้างการรับรู้ให้กับประชาชน และปิดท้ายข่าวรอบสัปดาห์ในอาทิตย์นี้ สำนักการช่างเทศบาลนครนนทบุรีดำเนินการติดตั้งหลอดไฟฟ้าแสงสว่าง บริเวณในเขตเทศบาลนครนนทบุรี เพื่อความปลอดภัยและความสะดวกในการสัญจรของพี่น้องประชาชนดำเนินการเปลี่ยนฝาท่อระบายน้ำที่ชำรุดใหม่ให้กับชุมชน เพื่อสร้างความสะดวกและความปลอดภัยให้แก่ผู้ที่ใช้เส้นทางสัญจร และดำเนินการเปลี่ยนกระจกโค้งให้แก่ชุมชนสิริโชติสวัสดิ์กิจเพื่ออำนวยความสะดวกและความปลอดภัยให้แก่ผู้ที่ใช้เส้นทางสัญจร สำนักการสาธารณสุขและสิ่งแวดล้อมดำเนินโครงการบรรเทาอาการปวดเข่าโดยศาสตร์การแพทย์แผนไทยในชุมชนในเขตเทศบาลนครนนทบุรีประจำปี 2566 ดำเนินโครงการตรวจคัดกรองสุขภาพผู้นำศาสนา และเจ้าหน้าที่ผู้ดูแลศาสนสถาน เพื่อสุขภาวะชุมชนที่ยั่งยืน ประจำปีงบประมาณพุทธศักราช 2566 ให้กับวัดและมัสยิดในเขตเทศบาลนครนนทบุรี และดำเนินการลอกท่อระบายน้ำในเขตเทศบาลนครนนทบุรี ตามแผนงานป้องกันน้ำท่วมดำเนินการจัดเก็บขยะภายในชุมชนวัดโพทองล่าง เพื่อความสะอาดและสุขอนามัยในชุมชน รวมทั้งจัดกิจกรรม Recycle Day บริเวณหน้าอาคารสำนักงานเทศบาลนครนนทบุรีอาคาร1โดยมีผู้เข้าร่วมกิจกรรมจำนวน 21 ราย ได้ขยะรีไซเคิลจำนวน 1,064.70 กิโลกรัม และทั้งหมดนี้นะคะคือการประมวลข่าวในรอบสัปดาห์ที่ผ่านมาค่ะ แล้วกลับมาพบกันใหม่ในสัปดาห์หน้าสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ
Audio Jungle.